ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเริ่ม เรามาค้นหาความต้องการของตลาดโดยการใช้ Google Trend กันนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ให้ทุกคนไปที่ Google นะคะ พิมพ์คำว่า Google Trend นะคะ Google Trend เนี่ยค่ะ Google Trend มาพอดีเลย เห็นไหมเอ่ย Google Trend มาพอดีเลย เราก็แค่คลิกเข้าไปเลยค่ะ พอเราคลิกเข้ามา มันก็จะเป็นหน้านี้ อ่า มันก็จะเจอคำว่า เทรน Google นะคะ ทุกคนเห็นไหมเอ่ย เทรน Google อยู่ตรงนี้ ให้เราคลิกเข้าไปเลยค่ะ อ่า มาแล้ว มันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีเครื่องหมาย มีแว่นขยายเนี่ยค่ะ ตัวนี้ แล้วก็ช่องป้อนข้อความ หัวข้อที่เราจะค้นหานะคะ เราอยากรู้อะไร ให้เราค้นหาเลยค่ะ คลิกเข้าไปที่ป้อนข้อความ สมมุติว่าเราอยากรู้ว่า โทรศัพท์มือถือยี่ห้อ Oppo มีความต้องการในจังหวัดไหนมากที่สุด เราก็พิมพ์เข้าไปเลยค่ะ Oppo เนี่ยค่ะ Oppo Oppo เสร็จคลิกที่สำรวจเลยค่ะ คลิกเข้าไปเลย ระบบก็จะขึ้นความต้องการของ Oppo มาให้เรานะคะ เนี่ยค่ะ นราธิวาส สิงห์บุรี นครนายก แต่ แต่ แต่ให้ทุกคนดูตรงนี้ก่อนนะคะ อันนี้มันจะเป็นในรอบ สิบสอง เดือนที่ผ่านมา เราสามารถตั้งค่าได้ค่ะ เราไปตั้งค่ากันเลยนะคะ ไปคลิกที่ช่วงเวลาค่ะ ไปคลิกที่ สี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา มันจะกระชับขึ้นหน่อยหนึ่งว่าที่ไหนมีความต้องการมากที่สุดนะคะ พอเราคลิกที่ สี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ แล้วเราก็เลื่อนขึ้นมาดู อ่า มาแล้ว เห็นไหมคะ เห็นไหมเอ่ย สี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา จังหวัดที่มี ที่มีคนเซิร์ชหาโทรศัพท์ยี่ห้อ Oppo นะคะ มากที่สุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือชัยภูมิ เห็นไหมคะ ลำดับที่สองก็คือสมุทรสงคราม เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ พัทลุงมี เก้าสิบแปด อ่างทองมี เก้าสิบแปด นราธิวาสมี แปดสิบสี่ เราสามารถเอาข้อมูลทั้งหมดนี้ค่ะ ไปยัง Market นะคะ ไปยัง Market ไปยัง Market ได้เลย เราเอาข้อมูลพวกนี้ค่ะ ไปปักขายที่ Marketplace นะคะ ต้องมีคนทักมั่งล่ะ เราปักจังหวัดที่มีความต้องการสูงสุดไปเลย ถ้าเรามีห้าเฟส เราปักห้าจังหวัดไปเลย โอเคนะคะ โอเคค่ะ งั้นเราไปขาย Oppo กันค่ะ บ๊ายบาย